สวัสดีเด็กๆชั้นป สอง ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เจอกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ในคาบวิชาดนตรีนะ ในวันนี้เนี่ยเราจะยังอยู่กันในบทเดิมนะคะ นั่นก็คือบทเพลงและดนตรีท้องถิ่นนั่นเองนะ เราก็ยังอยู่กันในเรื่องเพลงพื้นเมืองแล้วก็ดนตรีพื้นเมืองของทั้งสี่ภาคเลยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเพลงพื้นเมืองของทางภาคกลางเนาะ ยังจำกันได้ไหมคะ เพลงพื้นเมืองของทางภาคกลางเนี่ยนั่นก็จะมีเพลงลำตัดแล้วก็เพลงเหยเนาะ เพลงลำตัดเนี่ยจะเป็นเพลงที่เล่นตามงานหรือว่าเทศกาลต่างๆนะคะ เป็นการร้องโต้ตอบกันนะคะ โดยถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับงานนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งเขาก็จะร้องเพลงเกี่ยวกับงานนั้นนะคะ ส่วนเพลงเหยเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องโต้ตอบกันระหว่างชายกับหญิงเนาะ นิยมร้องเล่นกันนะคะในช่วงสงกรานต์นั่นเองค่ะ ส่วนในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะพาพวกเราเนี่ยไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องดนตรีของทางภาคกลางนะคะ เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองของทางภาคกลางนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่านักเรียนดูนะคะ มาที่เครื่องดนตรีชนิดแรกนะคะ เราจะเรียกเครื่องดนตรีชนิดนี้ว่าซอด้วงนะคะ เราดูลักษณะนะคะ เราจะเรียกชนิดนี้ว่าซอด้วงนะคะ ซึ่งซอด้วงเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะคะ ใช้สีเอาเหมือนไวโอลินนะเนาะ มีสองสายนะคะ แล้วก็จะมีเสียงที่แหลมและก้องกังวานมากค่ะ เราจำลักษณะนี้ไว้นะคะ นักเรียนดูในรูปเลยนะคะ ลักษณะของซอด้วงเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องดนตรีชนิดต่อไปเลยค่ะ อ่า เครื่องดนตรีชนิดต่อไปนะคะ อาจจะคล้ายๆกับด้านซอด้วงนิดนึงนะคะ ถ้าเราดูลักษณะแล้วนะคะ แต่ลักษณะของมันเนี่ยนักเรียนมาดูตรงรูปภาพนะคะ ตรงส่วนท้ายของมันนะคะ มันจะเป็นลักษณะกลมๆมากกว่าซอด้วงเนาะ ซอด้วงเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นกระบอกกระบอกนะคะ ส่วนซออู้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบกลมๆนะคะ เป็นกะลากลมๆนะคะ โดยเราจะเรียกชนิดนี้ว่าซออู้นะคะ โดยนักเรียนลองสังเกตนะคะว่าซอสองชนิดนี้เนี่ยเราจะต่างกันก็ตรงที่ไอ้ตรงหัวซอเนี่ยค่ะ ซอด้วงเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นกระบอกกระบอกนะคะ ส่วนซออู้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะกลมๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องดนตรีอีกชนิดหนึ่งค่ะ เครื่องดนตรีชนิดนี้นะคะ เรียกว่าระนาดเอกนะคะ ระนาดเอกเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ มีวิวัฒนาการมาจากกรับนะคะ ที่มีเสียงสูงมากๆค่ะ เครื่องดนตรีนี้เนี่ยเรียกว่าระนาดเอกนะคะ ใช้ตีนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันในเรื่องของลักษณะของเสียงร้องในบทเพลงพื้นเมืองภาคกลางนะคะ แล้วก็ลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคกลางแล้วก่อนเนาะ โดยภาคกลางเนี่ยค่ะ บทเพลงและดนตรีพื้นเมืองของทางภาคกลางเนี่ยจะเป็นการถ่ายทอดชีวิตของคนไทยในภาคกลางนะคะ ที่รักความสนุกสนานนั่นเองนะคะ มีการแสดงดนตรีที่เป็นการเล่นที่เป็นเดี่ยวแล้วก็เล่นเป็นวงด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการขับร้องโดยที่ไม่ใช้เครื่องดนตรีบรรเลงประกอบด้วยนะ โดยเพลงนะคะ เพลงในภาคกลางเนี่ยก็จะมีอยู่สองเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลงลำตัดแล้วก็เพลงเหย่ยเนาะที่เราได้เรียนกันไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยที่เราเรียนเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นลักษณะของเสียงเครื่องดนตรีพื้นเมืองของทางภาคกลางนะคะ ที่เราเรียนไปวันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้สามชนิดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือซอด้วงนะคะ ซออู้ แล้วก็ระนาดเอกนั่นเองนะคะ ซอด้วงเนี่ยจะเป็นลักษณะเอ่อเป็นเครื่องประเภทสีนะคะ มีสองสายนะคะ มีเสียงแหลมก้องกังวานนะคะ ส่วนซออู้เนี่ยเสียงของเขาเนี่ยก็จะทุ้มลงมาหน่อยนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทสีเหมือนกันนะคะ อย่างสุดท้ายเลยค่ะระนาดเอกนะคะ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามันกันเป็นอย่างดีนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ มีลักษณะเสียงที่แหลมสูงค่ะ วันนี้นะคะในเรื่องของภาคกลางเนี่ยครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปต่อกันที่ภาคอะไรนะคะ เรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ ในวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ